สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะคะในเวลาบ่ายๆแบบนี้ทุกวันกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับบ่ายวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของทางภาคเหนือนะคะที่จังหวัดเชียงรายและความช่วยเหลือของเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะโดยก้องห้วยไร่นะคะเงินกองโต เจ็ดจุดหก ล้านบาทก้องห้วยไร่เตรียมบริจาคช่วยน้ำท่วมบอกเจ้าของเงินแวะมาสาธุด้วยค่ะก็อย่างที่บอกนะคะคนไทยใจดีคนไทยรักกันไม่ทิ้งกันนะคะเงินก้อนโต เจ็ดจุดหก ล้านก้องห้วยไร่เตรียมบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมบอกเจ้าของเงินแวะมาสาธุด้วยกลับจากเกาหลีค่อยลุยกันต่อนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหลังเกิดวิกฤตน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งส่งผลกระทบกันเป็นวงกว้างนะคะโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและหลายหน่วยงานและหลายมูลนิธิก็ได้ระดมเข้าไปช่วยเหลือในขณะเดียวกันศิลปินดาราหลายๆคนก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะมีทั้งแจกอาหารและมอบเงินช่วยเหลือกันอย่างมากมายค่ะในขณะเดียวกันนักร้องดังก้องห้วยไร่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งในผู้ที่ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านโดยระดมทุนเงินบริจาคเข้ามาแจกจ่ายให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นบ้างก็น้อยบ้างก็มากแล้วแต่ความเดือดร้อนล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมกับเงินก้อนโตวางอยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นเงินที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนเพื่อเอามาช่วยเหลือที่พี่น้องชาวเหนือนะคะที่ถูกน้ำท่วมในขณะนี้ก่อนที่เจ้าตัวจะเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศเกาหลีใต้ในค่ำคืนนี้โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า เจ็ดล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อย หก บาทนะคะพี่น้องทุกท่านที่เป็นเจ้าของเงินนี้หรือแวะมาผ่านในมาเห็นสาธุเอาบุญก้อนโตไปด้วยกันนะครับผมขอไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวก่อนฮ่าฮ่าเจอกันครับคนไทยในเกาหลีใต้จากนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่าตอนนี้ผมระงับบัญชีแล้วนะครับขาดเหลือยังไงหลังจากกลับมาจากเกาหลีใต้ค่อยลุยกันใหม่นะครับค่ะก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ใจดีมากๆนะคะยอมเสียสละเงินส่วนตัวแล้วก็ทั้งแรงกายแรงใจนะคะและคนในวงการบันเทิงอีกมากมายนะคะที่เข้ามาเสียสละทั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์นะคะที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาคเหนืออยู่ในตอนนี้นะคะเรียกว่าคนไทยเราทิ้งกันไม่ได้นะคะดูดายไม่ได้จริงๆสำหรับงานนี้นะคะคนที่ได้รับความช่วยเหลือก็สุดสงสารเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมเราที่อยู่ที่นี่นั่งอยู่เฉยๆเราไม่สามารถความทราบความรู้สึกของพวกเขาเหล่านั้นได้แต่ภาพจะเล่าถึงความทุกข์ทรมานและความเดือดร้อนและความยากลำบากต่างๆนานาค่ะและขอให้ทุกท่านที่เสียสละแรงกายแรงทรัพย์นะคะทั้งเวลาความสุขส่วนตัวขอให้มีความสุขทุกท่านคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ